หน่วยเรเดียนนะ ไอหน่วยนี่แหละตอนแรกผมก็ไม่ค่อยชอบมันพอตอนหลังเอ้ย เจ๋งเว้ยแม่งง่ายกว่าหน่วยองศาอีกมันไม่เยอะไง ดู วงกลมหนึ่งหน่วยเหมือนเดิม ผมวาดแกน x แกน y อันเนี้ย0เรเดียนไม่ต้องไปเขียนองศานะ0เรเดียนและขึ้นมา ผมพูดถึง4มุมเมืองก่อน0อันนี้เท่าไหร่ เนี่ย0กับพายคือ180ไง อันนี้มันครึ่งหนึ่งก็เป็นละ พายส่วน2ส่วนตัวเนี้ย3พายส่วน2อันนี้ก็กลับมาที่2พายเรเดียนนี่ไง ครึ่งพาย1พาย 1.5 พาย2พายนี่คือ1วงกลม แล้วทีนี้ให้คุณดูหน่วยเรเดียนของ30องศาบ้าง เป็นไรตัวนี้ พายส่วน6คุณต้องจำให้ได้นี่คือ30องศานะเดี๋ยวค่อยไปเขียนรวม ต่อไป พายส่วน4กับพายส่วน3 30องศา45องศา60องศานี่คือหน่วยเรเดียนจะเป็นพายส่วน6พายส่วน4พายส่วน3แรกๆอาจจะงงคิดง่ายๆดิไอ้พายมันคือ180หาร6เข้าไปดิกับ30แล้ว หาร4ก็45หาร3ก็60แล้วมันมีประเด็นว่าเอ้าแล้วจะรู้ได้ไงว่ามันอยู่ quadrant 2 quadrant 3 quadrant 4นี่ quadrant 1 quadrant 2 quadrant 3 quadrant 4ดู quadrant 2นะโคตรง่าย หลักการจำมันมีตัวส่วนเหมือนกันทุกประการเลยเนี่ยมันมีส่วนเหมือนกันหมดเลยและจะจำยังไง อีก1ถึงพายคิดง่ายๆคิดง่ายๆแค่นี้แค่นี้ อีก1ถึงพาย พูดง่ายๆผมกำลังพูดอีก1เนี่ยคือนับจากตัวเศษไม่ถึงตัวส่วนดูนะนี่ อันนี้จะเป็นพายส่วน3ใช่เนี่ยเป็นกระจกสะท้อนมา อีก1ผมเป็น2 2พายส่วน3มันจะต่างจากตัวส่วนเนี่ย1เพราะว่าถ้าเป็น3ส่วน3ปุ๊บมันจะเป็นพายตกมานี่เลย ส่วนตัวนี้ มันเป็นพายส่วน4อีก1ทำไงอ่ะ มันก็เป็น3พายส่วน4เพราะถ้าเป็น4ส่วน4มันจะเป็นพายตกมานี่ตุ๊บนะ ตัวสุดท้ายรู้แล้วอันนี้พายส่วน6ถามว่าอีก1ก็เป็นอะไรอ่ะ5พายส่วน6เพราะมันยังไม่ถึงพาย มันยังหารไม่ลงตัวได้สักหนึ่งเลย อ่ะดู quadrant 3บ้าง เหมือนเดิมเปิดกระจกเหมือนเดิม ผมนับจากแกน x เสมอนะ อันนี้พายส่วน6พายส่วน4พายส่วน3หลักการจำก็คือว่าผมจะเติมเลขอะไร quadrant 3บอกว่า เกินพายมา1ง่ายๆ หารแล้วเหลือเศษ1อ่ะอย่าง6ใช่ไหมเกิน6มา1ดิ7 4เกินมา1 5 3เกินมา1เท่าไหร่4คิดอีกมุมหนึ่งผมเอา6ไปหาร7นะ เหลือเศษ1ไง มันหารได้ครั้งหนึ่งคือมันเกินพายมาแล้ว นี่เช่นเดียวกันผมเอา4ไปหาร5ได้1ครั้ง มันก็เหลือเศษ1เพราะมันเกินพายมาแล้ว ทำนองเดียวกัน ทั้งที่มันก็เป็นกึ่งไก่ตัวนี้ด้วยนี่ก็เกินพายมา1เห็นไหม แต่ไอตัวนี้จะเป็นตัวคาบเกี่ยวระหว่าง2 quadrant ไอ3พายส่วน2เนี่ยเพราะมันอยู่ตรงกลาง โอเค quadrant ที่4นะ เหมือนเดิม อะไรตัวนี้ ผมก็นับจากแกน x ลงมาในพายส่วน6ตัวนี้นะ พายส่วน4พายส่วน3เหมือนเดิมแต่หลักการจำของ quadrant 4ก็คือว่า อีก1ถึง2พาย บอกเอ๊ะจะรู้ได้ไงวะ ง่ายๆเอาตัวส่วนเนี่ยคูณ2แล้วหักออก1ดิเพราะมันยังไม่ถึง2พายนี่ พายส่วน3เส้นนี้3 2 6หักออก1 5พายส่วน3เพราะถ้าเป็น6ปุ๊บมันจะตัดปั๊บเป็น2พายทันที อันนี้อีก4คูณ2 8หักออกมา1เหลือ7พายส่วน4ถ้าเป็น8ปุ๊บมันตัดเป็น2พายพอดี ตัวนี้อีก12นะหักก็เหลือ11พายส่วน6นี่แหละหลักการจำอ่ะมีแค่นี้ ผมชอบการจำตัวนี้มากกว่า โอเคอยู่นะ และทีนี้ ผมจะลองใส่ตัวเนี้ย คู่กับองศาใส่ทีเดียวให้เห็นเนี่ยเพราะว่าคุณน่าจะได้อยู่ ผมจะใส่องศาก่อนนะ นี่อันนี้ องศาเนี่ย vs กับ radians มันคนละหน่วยแต่คุณต้องรู้ ผมเริ่มองศาก่อนเลย0องศาอะไร30 45 60 90ผมเอา4มุมเมืองก่อนแล้วกัน180 270แล้ววนกลับมาที่ 360ที่เหลือทำไงนี่ นี่ นี่นับจากแกน x ขึ้นไปนะหักไปดิ150องศา หักไป45 135องศาหักไป60 120องศา ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ นับมาบวกมา30ดิ210องศา บวกมา45 225องศา บวกมา60 240องศา ตรงนี้ตึ๊ก ตึ๊กตึ๊ก360นะนับจากแกน x หักมา30 330องศา หักมา45 315องศาหักมา60 300องศา โอเคนะทีนี้ผมก็พูดถึง radius บ้าง radius ผมก็เป็น0แล้วขึ้นมาเป็นอะไร พายส่วน6พายส่วน4พายส่วน3พายส่วน2ผมไป4มุมเมืองก่อน พาย3พายส่วน2 2พาย แล้วก็มาดูแมปรูปเนี้ยลงมาที่นี่จริงๆมันง่ายมากเลยเนี่ยอันนี้มันพายส่วน3เนี่ยพายส่วน4อันเนี้ยพายส่วน6คุณก็เติมมาดิอีก1ถึงพายเนี่ย5 3 2คุณรู้หมดแล้วให้ระลึกไว้เลยนะว่าไอ้พายส่วน3เนี่ยเกี่ยวข้องกับมุม60องศา เพราะมันมีพายส่วน3ไอ้พายส่วน4เนี่ยเกี่ยวข้องกับมุม45องศาแต่มันไม่ถึงพายความหมายมันตกอยู่ใน quadrant ที่2นี่คือหลักการคิดผมไม่อยากให้จำไม่ชอบให้จำให้คิด ส่วนตัวนี้ มันก็มีพายส่วน6พายส่วน4พายส่วน3เหมือนเดิมเกินพายมา1โอ้โหง่ายเลยเนี่ย7อันนี้ละ5เนี่ยละ4เนี่ยมันเกี่ยวกับมุมเหมือนเดิมแต่มันตก quadrant ที่3เพราะมันเกินพายมา1ตัวนี้เหมือนเดิมพายส่วน6ส่วน4พายส่วน3หลักการอีก1ถึง2พาย6ลบ1ผมเอา3คูณ2ไงลบ1 8ลบ1ผมเอา4คูณ2ลบ1 7 12คูณลบ1 11แค่นี้ให้คุณไปหัดเขียนเอาหลังจากปิดคลิปปุ๊บไปลองเขียนโดยไม่ต้องมานั่งดูคลิปอะเขียนเองอะถ้าวาดได้เนี่ยเทพแล้วเจ๋ง ต่อไปผมจะพูดถึงค่ามุมของไอ้ตรีโกณทั้งหลายแหล่เนี่ยหน้าตามันเป็นยังไง